ชาวอำเภอบ้านบึงผวา สองโจรชายหญิงตะเวนออกตัดมิเตอร์น้ำ เอาก๊อกทองเหลืองที่อยู่ข้างใน พบผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วเกือบ สี่สิบ ราย เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ เพจของสำนักงานประปาอำเภอบ้านบึง ได้ออกมาโพสต์เตือนภัย จากกรณีที่ประชาชนถูกหัวขโมย ลักตัดมิเตอร์น้ำประปาตามบ้านเรือนของประชาชน มีคลิปและภาพที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้ พร้อมระบุข้อความว่า กปภ.เตือนโจรขโมย มาตรวัดน้ำระบาดหนัก พื้นที่อำเภอบ้านบึง โดยภาพจากกล้องวงจรปิด จับรูปพรรณสันฐานเป็นชายและหญิง อายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ออกตระเวนขโมย มาตรวัดน้ำในพื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้ว ตำบลคลองกิ่ว ตำบลหนองชาก และตำบลบ้านบึง ขณะนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความหลายราย โดยเพจของประปาบ้านบึงยังฝากถึงประชาชน หากพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะคล้ายคนในภาพ หรือเบาะแส โปรดแจ้งสถานีตำรวจในพื้นที่โดยเร็วที่สุด หรือกปภ.สาขาบ้านบึง โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก เก้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สำหรับในพื้นที่อื่นสามารถแจ้งกปภ.สาขาในพื้นที่ให้บริการของท่าน หลังจากนั้นไม่นานได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น กดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสำนักงานขนส่งเอกชนเลขที่ ห้าหกสองทับสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่แก้ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ได้พบกับนางสาวราตรีประดับศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกขโมยมาตรวัดน้ำประปาพร้อมกับเปิดเผยว่าตนเองได้เข้ามาปรับปรุงอาคารพาณิชย์เพื่อเปิดเป็นออฟฟิศรับส่งพัสดุ มีการปรับปรุงตัวอาคารระบบไฟฟ้าและประปาพบว่ามาตรวัดน้ำได้ถูกทุบและถูกตัดไป ในครั้งแรกก็คิดว่าทางประปาบ้านบึงเป็นผู้รื้อถอนนำมาตรวัดน้ำไป จึงได้ไปติดต่อกับประปาบ้านบึงให้นำมาติดตั้งคืน ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับตนว่าทางประปาไม่ได้รื้อถอนมาตรวัดแต่อย่างใด พร้อมกับแจ้งให้ทางตนทราบว่าน่าจะถูกขโมยมาลักมาตรวัดน้ำไป พร้อมกับแนะนำให้ตนเองนั้นไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.บ้านบึง เพื่อนำเอาไปแจ้งความ มายื่นเรื่อง เพื่อให้ทางประปาบ้านบึงนำมาตรวัดมาติดตั้งให้ และทางตนเองก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันจนทราบว่ามีผู้เดือดร้อนมาลงบันทึกประจำวันจากการถูกขโมยมาตรวัดน้ำเช่นเดียวกับตนในเวลาไล่เลี่ยกันรวมแล้วหกราย ภายหลังเพื่อเป็นการป้องกันการถูกขโมยมาตรวัดน้ำ จึงให้ทางญาติๆนำเอาเหล็กเส้นมาออกเพื่อป้องกันการถูกขโมยทางด้านนางสาวดวงพร อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สอง ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ได้นำเอาคลิปเหตุการณ์ที่คนร้ายเป็นวัยรุ่นชายและหญิงขี่รถจักรยานยนต์ Honda Click สีแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ฝ่ายชายเป็นผู้ขับขี่ มีวัยรุ่นหญิงนั่งซ้อนท้าย ขับขี่มาตามเส้นทาง ซอยทักษิณ หนองชาก หมู่สอง ตำบลหนองชากผ่านหน้าโกดังที่เก็บของที่ตนดูแลอยู่ รอบแรกได้สังเกตเห็นคนร้ายจ้องดูมาตรวัดน้ำก่อนที่จะขับขี่ผ่านไปและย้อนกลับมาอีกรอบ จอดรถจักรยานยนต์ข้างกำแพงของหมู่บ้าน จากนั้นฝ่ายชายได้ลงจากรถและลงมือตัดมาตรวัดน้ำที่ติดตั้งไว้ด้านหน้าของกำแพงของโกดังไป ต่อมา จึงมาตรวจสอบพบว่าน้ำไม่ไหลจึงไปติดต่อที่สำนักงานประปาบ้านบึง ก็ได้รับคำแนะนำว่าให้ตนไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.บ้านบึง เพื่อนำเอกสารที่ลงบันทึกประจำวันมายื่นเรื่องให้ประปาบ้านบึง เพื่อดำเนินการ เอามาตรวัดน้ำใหม่มาติดตั้งแทนอันที่ถูกขโมยไป จากนั้น ทางตนเองได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าก่อนที่ตนเองจะมาลงบันทึกประจำวันกัน มีผู้เดือดร้อนมาแจ้งความก่อนหน้าตนไปแล้วหลายราย ภายหลังนำเอกสารไปส่งให้กับการประปาทราบว่ามีการยื่นเรื่องขอติดตั้งมาตรวัดใหม่แทนอันเก่าเกือบ สี่สิบ ราย การประปาจึงเป็นผู้เสียหาย ส่วนตนไม่ได้ เสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่เสียเวลาในการเดินเรื่องดำเนินการติดตั้งมาตรวัดน้ำใหม่เท่านั้น อยากฝากเตือนไปถึงคนร้ายที่ก่อเหตุว่าทำแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อน ตนเองลักตัดไปขายทองเหลืองขายได้อันละไม่กี่ร้อย ไม่เกิน สองร้อย บาท แต่คนอื่นเขาต้องเสียเวลาทำมาหากิน ต้องเดินเรื่อง ไปแจ้งความและติดต่อ ขอมาตรวัดน้ำใหม่ อยากให้คนร้ายหางานทำ อย่างชนิดที่ออกแรง ทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่า นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน วิสารภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน